จริงๆ นมผงก็คือนมนะครับ เพียงแต่ว่าเขาผ่านกระบวนการผลิต แล้วก็ทำให้น้ำระเหยออกจนกลายเป็นผง ทีนี้เนี่ยถ้าทำด้วยวิธีที่ถูกต้องถูกสุขลักษณะ เราเอาไปชงเนี่ยก็สามารถได้รับคุณค่าทางโภชนาการเหมือนกันครับสำหรับเรื่องแพ้หรือไม่แพ้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยทานนมแล้วเกิดอาการเนี่ยเราต้องแยกอยู่ สอง กรณี อันดับแรกก็คือเป็นแพ้ที่โปรตีนนมวัวจริงๆ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเราย่อยน้ำตาลแลคโตสที่อยู่ในนมไม่ได้ ในกลุ่มแรกนะครับที่แพ้เนี่ยก็คือเรามีปฏิกิริยาทางภูมิคุ้มกันต่อโปรตีนที่อยู่ในนมอยู่ สอง อย่างมันก็คือมีเวย์กับเคซีน อันนี้จะมีอาการทางระบบภูมิคุ้มกันชัดเจนครับ ถ้าเป็นที่ผิวหนังก็เป็นผื่นลมพิษปากบวม มีผิวหนังอักเสบเกิดขึ้น หายใจมีเสียงวีสหายใจติดขัดแน่นหน้าอก บางคนอาจจะมีภาวะช็อกได้นะครับ ส่วนระบบทางเดินอาหารมักจะมาด้วยอาการท้องร่วงเรื้อรัง ถ่ายเป็นเลือด ปวดท้อง อืดท้องมากๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภาวะเนี้ยพบได้ แต่ว่าเจอไม่บ่อยในในผู้ใหญ่แล้วก็วัยรุ่น ส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอในเด็ก แล้วก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กมักจะหายแพ้ตั้งแต่อายุ สามถึงสี่ ปี ส่วนผู้ใหญ่หรือว่าวัยรุ่นที่เพิ่งมาแพ้ในตอนโตเนี่ยก็มีได้เหมือนกัน แต่ว่าเจอไม่เยอะ หากไม่แน่ใจแนะนำปรึกษาทางแพทย์โรคภูมิแพ้นะครับ สำหรับในอีกกรณีหนึ่งเรื่องย่อยน้ำตาลแลคโตสไม่ได้เนี่ยภาวะนี้ไม่ใช่การแพ้จริงๆ แต่ว่าเป็นลักษณะที่เราไม่สามารถย่อยได้ทำให้เราเกิดอาการที่ไม่ค่อยรุนแรง เช่น ท้องอืดถ่ายเหลว แต่พอเราหยุดทานอาการก็จะดีขึ้นเองนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยเรื่องนมที่ผสมนมผงไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ สามารถทานได้ถ้าไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร แต่ถ้าไม่แน่ใจอย่าลืมมาพบแพทย์แล้วก็ปรึกษาเพิ่มเติมนะครับ